สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NPC Gatip Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกม Wuthering Waves เกมเดิมครับไม่คุยไม่ได้ครับเกมนี้เพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปอยู่นั้นเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นวันที่ Wuthering Waves เปิดเกมตอนแรกเป็นเอ่อตั้งแต่เช้าเวลา เก้าโมงและผมที่ปกติตื่น สิบเอ็ด โมงก็พยายามตื่นเช้ามาเล่นเพื่อเขาเรียกว่าอะไรได้พบเจอประสบการณ์แบบเบิ่มๆตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับแล้วก็เบิ่มจริงในหลายอย่างทีนี้เพราะว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์ของปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนคาดหวังกับ Wuthering Waves ไปอย่างมาก แล้วตัวผมเองก็เช่นเดียวกัน ทำให้พยายามอยากเล่นเปิดเล่นตั้งแต่เช้า แน่นอนตัวเกมเปิดตั้งแต่ แปดโมงนะครับ ตามที่ผมเข้าใจแล้วผมได้เล่นเข้า เก้าโมงจนถึงประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับ แน่นอนว่าทุกระหว่างทุ่มสองทุ่มผมก็ไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะว่าก่อนระหว่างช่วงเวลานั้น แต่ก็เล่นไปพอสมควร แล้วก็โอเคทำให้เรามีประเด็นที่พูดคุยตั้งหลายอย่างมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมขอแบ่งการคลิปนี้เป็น สาม sector หลักๆนะครับ sector แรกก็จะพูดถึงข้อดีของเกม Wuthering Waves ที่เด่นชัดนะครับ ข้อ สอง คือข้อเสีย และข้อ สาม คือสิ่งที่ Wuthering Waves ต้องทำการบ้านหนักๆ ถ้าเขาอยากจะเป็นเกมที่กินส่วนแบ่งการตลาดกับเกมเมอร์ เป็นเกมที่ยืนในระยะยาว หนึ่ง ปี สอง ปี หรือเป็นเกมที่มีพื้นที่ในหัวใจของเกมเมอร์ทุกท่านครับถ้าพร้อมแล้วเรามาถึงข้อแรกกันเลยดีกว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับข้อดีครับจริงๆแล้วข้อดีข้อเสียของเกม Wuthering Waves นะครับมีเยอะมาก และผมไม่ก็อยากจะพูดทั้งหมดแต่ว่ามันเสียเวลาเกินไปดังนั้นผมจะหยิบสองจุดเด่นแล้วก็สองจุดด้อยที่เด่นมากๆและด้อยมากๆจนที่แบบว่ามันทิ่มแทงตาผมอะครับเป็นระดับนั้นก็เลย <laughs> เอาหยิบมาเล่าให้ฟังกันนะครับโอเคจุดเด่นนะครับจุดแรกที่ผมจะพูดคุยก็คือเอาก่อนอื่นเลยผมจะผมจะบอกว่าจุดเด่นและจุดด้อยต่างๆเนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองดังนั้นอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแต่ก็เรามาพูดคุยกันได้นะโอเคเริ่มเลยนะครับจุดเด่นข้อแรกครับคือระบบการต่อสู้ Wuthering Waves มีระบบการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากมันลื่นไหลต่อ combo และสนุกสำหรับผมมากๆการต่อสู้ไม่แต่ต่อสู้กับพวกไก่กากระก้อยกระแก้งเดินไปเดินมามันก็โอ้โหสนุกใช้ได้เวลาสู้กับบอสนี่แหละมีความสนุกจริงๆทำให้รู้สึกอยากปั้นตัวละครเพื่อให้จะสู้กับบอสได้สนุกขึ้นเป็นจุดเด่นที่สามารถทำให้เรา hook หรือว่าติดอยู่กับเกมได้เป็นอย่างมากเพราะระบบการต่อสู้สนุกจริงๆแล้วก็สามารถทำให้เปิดตัวละครเพื่อมาต่อ combo และมีการคิดว่าควรจะต่อ combo ยังไงแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นจุดด้อยภายในตัวเล็กน้อยเพราะว่าคุณสามารถใช้ฝีมือ pure ๆมากทำให้บางครั้งการสู้กับบอสคุณอาจจะใช้แค่หลบแล้วก็ตีไปก็อาจจะเป็นชนะแน่นอนเขามี time limit มาจำกัดคุณแต่มันมันเป็นมันเป็นระบบที่สนุกสำหรับคนที่ชอบใช้ skill play ในการเล่นเป็นอย่างมาก แล้วก็ลื่นไหลครับก็ถือว่ายอดยอดเยี่ยมมาก ถ้า Wuthering Waves เป็นผู้สมัครงานแล้วก็ไปหาผู้สัมภาษณ์ เขาสามารถยื่นตัวบอกว่าเนี่ย portfolio ผมจุดแข็งสุดๆ คือระบบการต่อสู้ได้เลย เพราะมันมันเจ๋งจริงๆ มันว้าวเลย โอเค จุดเด่นข้อที่สองครับที่ผมสำหรับผมนะครับ คือการที่เขาปล่อยทุ่งครับผม ปล่อยทุ่งคืออะไร คือการที่เขาจับคุณโยนเข้าไปใน Open World แล้วก็ปล่อยเลย คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะเดิน map หรือว่าคุณจะไปแก้ปริศนาเลยก็ได้ อันนี้คือแบบว่ามันถือว่าเป็นข้อดีสำหรับผมนะเพราะผมชอบอะไรที่แบบว่าฟรีสไตล์แต่ว่ามันยังถูกจำกัดด้วย quest หลักต่างๆทำให้อาจจะสำรวจไม่เต็มที่ แต่ก็คือถ้าเทียบกับเกมที่ผมเคยเล่นมา มันมีความฟรี ตั้งแต่เริ่มแบบว่าฟรีได้เร็วมากพอมีฟรีสไตล์ได้เร็วมาก แล้วก็เลือกแผนการเล่นของตัวเองได้ดีได้รวดเร็วกว่าเกมอื่นๆเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับทำให้ผมชอบจุดนี้พอสมควร จึงเป็นจุดเด่นข้อที่สองที่ผมอยากจะยกมาให้เพื่อนๆฟัง พูดถึงจุดเด่นไปแล้วมาพูดถึงจุดด้อยกันบ้างจุดด้อยข้อแรกครับผมว่าคิดทุกคนคิดว่าเจอแน่นอนแล้วก็เป็นปัญหาอย่างมากคือ optimize แล้วก็ bug ครับผม optimize ครับผมคือการ port ตัวเกมลงมาใน พี ซี แล้วก็ มันจะทำดีไม่ดีเราจะดูได้ว่าเพราะว่าเวลาสมมติภาพภาพต่างๆเนี้ยมันจะว่าถ้าสมมติเราปรับภาพสูงมันจะ lag ใช่ไหมแต่นี่ผมปรับ normal นั่นแหละครับผมทำให้เรารู้ว่าการ optimize ตัวเกมออกมามันทำได้ไม่ดี ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆว่าเขาบอกว่า ตัวทีมงานเพิ่งเคย optimize ตัวเกมมาจากมือถือลง พี ซี เป็นครั้งแรกทำให้งานอาจจะมีเนี้ยบแต่นี่ก็ก็หนักอยู่นะจริงมาส่งผลต่อความรู้สึกผู้เล่นอย่างผมอุตส่าห์ตื่นมาตอนเก้าโมงเช้าเพื่อจะไลฟ์เกมนี้โดยเฉพาะ แต่ตอนไลฟ์ไปอะ ถ้ามีบางคนอาจจะเห็นบ้างแหละ แต่ผมลบไปแล้ว เพราะว่าผมพยายามไลฟ์แต่มัน lag ครับผมเวลา เปลี่ยน map หรือว่าโหลดฉากต่างๆ คือมัน lag มาก lag จนไม่ไหวอะจนจนแบบว่าหงุดหงิดนะครับ ผมก็เลยเวลาผมเล่น Wuthering Waves ผมก็ต้องปิด Google Chrome ปิด โอ บี เอส แล้วก็พยายามเล่น Very Low ปรับทุกอย่างต่ำถึงจะพอเล่นได้เรียกว่าพอเล่นได้ครับ คือเวลาฉากต่อสู้มันโอเคสนุกแต่เวลาเราเปลี่ยนฉากฉากดำเข้าอีเวนต์ต่างๆ มันกระตุกครับผมเหมือนเป็นการโหลดฉากโหลด object ต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่า optimize มาไม่ดีพอทำให้เป็นปัญหาไปอย่างมาก ซึ่ง optimize มาไม่ดีพอมันคู่กับ bug ครับผม bug คือ error ที่เกิดขึ้นต่างๆ ผมไม่เจอ bug ที่สำคัญแบบว่าไม่เจอ bug ขนาดที่ต้องรีคอมหรือว่าเล่นไม่ได้นะครับ แต่ผมไปอ่านฟอรัมหรือว่า Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อนๆเขาเจอแบบหนักมาก bug ทั้งสตรีมเมอร์หรือเพื่อนๆที่เล่นตั้งแต่เช้าเขาบอกว่าบางคนเขารีสี่ห้ารอบกันเลยทีเดียว เพราะว่าเจอ bug ต่างๆทำให้เล่นไม่ได้ ซึ่ง Optimize Bug เป็นตัวขัดขวางชั้นดีในความสนุกแล้วก็ ต่างๆทำให้ผู้เล่นอาจจะไม่ถูกใจ Wuthering Waves ในจุดนี้ครับ ข้อ สอง ครับผมพูดเรื่อง Optimize กับ bug ไปแล้ว ข้อ สอง ที่ผมคิดว่าไม่ดีคือไม่ใช่ส่วนนั้นแต่เป็นส่วนของ เนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อหาต่างๆนะครับ อ้าวเปลี่ยนคำพูดดีกว่า ผมบอกว่า ข้อด้อยข้อที่สองสำหรับผมก็คือ first impression ไม่ดีครับแหมคิดคำตั้งนานคือความประทับใจแรกมันไม่ค่อยมีครับ สมมติคุณเล่น Genshin สมมติคุณเล่น honkaistarrail Tower of Fantasy Blue Archive อะไรต่างๆ หรือว่า Blue Protocol ก็ได้ Ragnarok Final สิบเจ็ด เอ้ย Final สิบสี่ Final สิบห้า พวกเนี้ย เวลาคุณเล่นเกมพวกเนี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า first impression หรือความประทับใจเวลาคุณเล่น First impression คืออะไรแบบว่ามันมีบางอย่างที่คุณชอบมากๆ และทำให้คุณอยากจะเล่นเกมนี้ต่อไปเป็นสิ่งที่เกมอื่นไม่มีแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละคือ Wuthering Waves ผมพูดถึงระบบต่อสู้ไป ซึ่งส่วนนี้ก็เป็น first impression ระดับหนึ่ง แต่มันไม่พอครับ ปกติ first impression จะมีมากถึงสองถึงสามอย่าง หรือบางครั้งบางเกมมีสามถึงสี่อย่าง ที่เป็นจุด hook ให้ผู้เล่นเราของเรานั้นติดเกมเป็นอย่างมาก เอ่อผมขอยกตัวอย่างกันอย่าง Genshin ตอน Genshin ออกมา มัน Genshin มันคนคนเขาติด Genshin เพราะว่ามันเป็นเกมแนวแบบนั้นเกมแรกของโลก ไม่ใช่ของโลก เป็นเกมแนวแรกที่เป็นออนไลน์นะครับ ที่เป็นแนวแบบอ่า open world ประมาณนั้น ขอเรียกว่าแนว Genshin แล้วกันผมอธิบายไม่ถูกเป็นแนว Genshin เกมแรกที่ออกมาเป็นโลกออนไลน์ที่ทุกคนเล่นได้และเปิดกาชา เนื่องจากเป็นแนวแรกทำให้ทุกคนสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งในกระแสทั้งดีไม่ดี แต่ว่าเขาเรียกว่าได้mainstream กระแสของไวรัลสื่อไปเต็มๆ ส่วนอย่าง Honkai Star Rail ก็ได้กระแสมาจาก Genshin ส่วนหนึ่ง แต่เขาว่าเป็นเกม ที่เขาเรียกว่า Turn based ทำให้มีความน่าสนใจของตัวมันเอง ทีนี้พอมันมี first impression แตกต่างกันไปอ่าอย่างเช่นของใครก็ได้ผมขอยกอีกนิดหนึ่ง Honkai Star Rail เขามีตัวละครที่น่าดึงดูด อย่างเช่นคาฟกาคาฟกานี่เรียกว่าเป็นจุดขายมากทำให้คนยังอ่าเล่นเริ่มเล่น Honkai Star Rail เพราะมีตัวละครอย่างคาฟกาที่น่าค้นหา แล้วก็รอที่จะเปิดตัวกาชาของคาฟกาทำให้คนสนใจที่จะเล่น Honkai Star Rail เป็นอย่างมาก จุดนี้แหละครับที่ผมคิดว่า Wuthering Waves ยังทำผลงานได้ไม่ดีพอสำหรับผมนะครับมันไม่มีจุด hook อะไรที่น่าสนใจนอกจากระบบต่อสู้เลย เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องคือธรรมดามากธรรมดาไม่พอเขาพยายามยัดข้อมูลศัพท์เฉพาะให้คุณเยอะเกินไปจนคุณไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรและไม่รู้จะอินอะไร คุณแค่อยากผจญภัยทำให้เนื้อเรื่องค่อนข้างจืดตัวละครต่างๆ ก็จะบอกว่าออกแบบมาไม่ดีไม่ได้ แต่สำหรับผมคือออกแบบมาจุดเด่นไม่พอนะครับ คือเนื่องจาก อันนี้เดี๋ยวขอโซนที่สามนิดหนึ่งแต่ขอโซนที่สองก่อนคือจุดเด่นไม่พอครับมันนิสัยใกล้เคียงกัน สีผมสีตัวละครอ่ะเรียกว่า character design กัน มันยังดึงดูดไม่มากพอสำหรับผมนะครับคือว่าแบบไม่มีใครแบบแชร์โอ้ตัวนี้มันน่ารักมาก ผมรอที่จะเปิดตัวนี้เลยแบบคาฟก้าอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ หรือว่าแบบโอ้นี่มันไรเดนเมของไรเดนเมของ Genshin ทุกคนอยากเปิดตัวนี้มากๆ รอเกมเล่นจนตัวนี้มาถึงจะเล่นก็ไม่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับตอน Genshin เปิดใหม่ๆก็ยังมีเวนตินะครับเทพสายลมที่คนอยากเปิด แต่ตัวนี้ก็เริ่มเอ่อเท่าที่ผมเห็นไม่มีใครพูดคุยเป็นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะเท่าแบบว่าตอนที่ผมเห็นเกมอื่นแน่นอนเพราะเป็นวันแรกในเรื่องต่างๆคนอาจจะเล่นไม่ถึงหรือว่าคนอาจจะไม่ยังไม่อันนั้นแต่ว่า พอเกมพวกนี้ถ้าไม่มีสื่อไม่มีพื้นที่สื่อครับมันจะน่าเสียดายก็ เรียกว่าอาการแย่หน่อยเพราะว่าเกมพวกนี้เล่นกับพื้นที่สื่อเป็นหลักๆแล้วก็พวกพวกพวกกาชาหรือว่า content creator คืออย่างนี้ครับ เกมนี้จะเป็นแบบว่าพวกเกมกาชา มันจะวนวัฏจักรที่ว่าโอเค พอมีอะไรให้เล่น content creator จับไปทำอ่าทำอะไรต่างๆ คนเห็นผลงานจาก content creator ก็กลับมาเล่น ตัวเกมได้กำไรจากคนกลับมาเล่น แล้วก็เหมือนจ้างบอกว่าพยายามทำคอนเทนต์ต่างๆ ให้ content creator พวก YouTube Social Media ทำต่อไปเพื่อคนกลับมาเล่นเป็นวงจรนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่มีคนมาเล่นหรือกาชาไม่น่าดึงดูดพอรายได้หลักของเกมแนวกาชาก็จะหายไปทันที ซึ่งนี่เป็นจุดด้อยสำหรับผมมากๆที่ว่า Wuthering Waves ต้องหาจุดเด่นของตัวเองมา จุดว่า first impression ตัวเองที่คนคนเขามาเล่นเกมนี้เพราะตัวละครเนี้ยหรือเพราะเนื้อเรื่องตรงเนี้ยหรือเพราะระบบตรงเนี้ยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ว่าตอนนี้ มันมีปัญหามากครับผม โอเค เราพูดถึงข้อดีข้อเด่น ข้อดีข้อด้อยสองข้ออย่างละสองข้อไปแล้ว ทีนี้เราพูดถึงสิ่งที่สุดท้ายว่าทำไมผมต้องพูดว่า Wuthering Waves ต้องทำการบ้านอย่างหนัก ง่ายๆเลยครับ เพราะว่า Wuthering Waves นั้นกำลังมีอะไรวะกำลังต่อสู้กับรอบทิศทางครับผม โดยเฉพาะคู่แข่งหลักคู่แข่งหลักอย่าง HoYoverse ครับผม เอ่อสมมุติว่า Genshin กับ Wuthering Waves คล้ายๆกัน และอย่างที่บอกว่า Wuthering Waves ยังไม่มีจุด hook หมัด hook ที่น่าสนใจพอที่จะน็อกศัตรูอย่าง Genshin Impact ได้ คนที่เล่นคนที่มาเล่น Wuthering Waves ผมให้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน เขาเล่นเกม Genshin Impact อยู่แล้วอะครับ แล้วพอเล่น Genshin Impact อยู่แล้วเล่น Wuthering Waves ก็ก็อันนี้ก็ Genshin นี่หว่า นี่เราก็ระบบ Genshin นี่หว่า นี่ก็ระบบ Genshin นี่หว่างั้นกูจะเล่น Wuthering Waves ทำไม มาลองเฉยๆแล้วโอเคเขากลับไปเล่น Genshin เพราะว่าอะไร เพราะว่า Genshin มีระบบคล้ายกันอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาไม่พอครับ คนคนคนเราคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การจะเล่นเกมกาชาอย่างเช่นแนว Genshin แนว Wuthering Waves เนี่ยมันเสียเวลาเป็นอย่างมาก กว่าจะไปเปิดหีบกว่าจะแก้ปริศนากว่าจะเปิดกาชากว่าจะ ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทำให้มันมันเหนื่อยครับทำให้ถ้าเป็นไม่ได้เขาก็อยากเล่นแค่เกมที่เขาตอนที่เขาเล่นมานานแล้วเขาเข้าไป login แป๊บเดียวจบ ดังนั้นผมเชื่อว่าหลังจาก Wuthering Waves จะเปิดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์กระแสจะ drop ลงไปยังเป็นอย่างมาก และทำให้คน แล้วเขาต้องหาวิธีที่ทำให้คนดึงให้กระแสที่มัน drop ลงไปมันกลับขึ้นมาอีกครั้ง พอ first impression ไม่มีมันก็จะไปเทียบ Genshin ในต่างๆ แต่คู่แข่งคนใหม่ก็กำลังจะมาอีกครั้งนั่นก็คือ Z Z Z หรือคือ Zenless Zone Zero ครับที่เกมที่ผมเคยพูดไว้ อ่า Zenless Zone Zero ก็เป็นของ HoYoverse แล้วก็เป็นแนวคล้ายกับ Wuthering Waves ตรงไหนครับ Wuthering Waves อย่างที่ผมบอกจุดเด่นที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดก็คือระบบการต่อสู้ ซึ่ง Z Z มันเป็น Action อาร์ พี จี ที่เน้นระบบการต่อสู้เหมือนกัน เพราะว่าถ้า Z Z มีระบบการต่อสู้ที่ดี เพราะว่า Wuthering Waves ตายครับ โดนลุมเหมือนโดนกองทัพสองด้านตีระเบิดทำให้ยากมากที่จะ สร้างความแปลกแยก สร้างความ unique character ของตัวเองขึ้นมาได้ เป็นการบ้านที่ต้องทำอย่างหนักจริงๆ มีทั้ง Genshin แล้วก็ Z Z Z ยอมหน้า ล้อมหน้าล้อมหลังนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรกระแสใน mainstream ของโซเชียลมีเดีย content creator จะหายไป แล้วก็ทำให้ไม่มีที่ยืนในสังคมนะครับ ในสังคมเกม ถ้าตัวเกมอยากมีส่วนแบ่งการตลาดหรือมีระยะยืนของเกมประมาณหนึ่งถึงสองปี Wuthering Waves ต้องทำการบ้านอย่างหนักครับผม ส่วนตัวผมอาจจะลองเล่นให้ลองให้ถึงเวลตันเลยสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลองดูตัวละครต่างๆ ปรับอะไรไหมเพราะผมอย่างที่ผมบอกระบบตอนการต่อสู้มันตาตรึงจริงๆ แต่ว่าถ้ามันยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ผมอาจจะก็ เซเนโซซีโร่มาก็ไปเน้นเกมแทนนะนะพูดตรงๆ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไงบ้าง ทั้งหมดเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆดังนั้นคุณจะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันก็ปกติ แต่ว่าเรามาพูดคุยกันดีกว่า มาคอมเมนต์สักเล็กน้อยมากด subscribe ให้ผมหน่อยแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะ <laughs> ผมเป็นช่องเล็กๆครับ อ่ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรอคอมเมนต์คุณอยู่นะ ชอบไม่ชอบตรงไหนติด bug หรือว่าประสบการณ์การเล่น Wuthering Waves วันแรกเป็นยังไงมาเจอกันครับ ส่วนตัวผมเสียดายจริงๆที่ไม่สามารถไลฟ์ Wuthering Waves ให้คุณดูได้ เพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆ มัน lag เกิน เสียดายลูกตา ดังนั้นก็สำหรับ Wuthering Waves ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากที่มาดูวันนี้ครับ